อันนี้มีความต้านทานเท่ากันแต่ตัวนั้นเชื่อมต่อกับไม้ได้ง่ายกว่า ดังนั้นคุณใช้ตัวนั้นอยู่หรือตัวนี้เหมือนกัน โอเค ดังนั้นคุณสามารถดูอันนี้ อันนี้มีความต้านทานสูง และนั่นหมายความว่าถ้าเราต่อวงจรนี้จะมีความต้านทานสูง ความต้านทาน ซึ่งหมายความว่ากระแสจะน้อยมาก ในวงจรนี้เพราะความต้านทาน มีค่ามาก ดังนั้นหมายความว่ามีกระแสไฟฟ้าน้อย เมื่อมีกระแสไฟฟ้าน้อย บี เอ็ม เอส ไม่มีการป้องกัน SCP ไม่มี SCP จาก บี เอ็ม เอส ไม่มีประกายไฟที่ขั้วแบตเตอรี่ เพราะกระแสไฟฟ้าน้อย ทำไมถึงมีกล่องใหญ่เพราะมีกระแสไฟฟ้ามาก ดังนั้นเราจะลอง คุณสามารถดูได้ ดังนั้นฉันกดปุ่มนี้หมายความว่าผลลัพธ์นี้ ตอนนี้ฉันลองดูแล้วคุณจะเห็นเมื่อฉันแตะมันคุณจะเห็นกระแสไฟตอนนี้ ตอนนี้มันเป็นศูนย์ก่อนหน้านี้มันมีปริมาณเล็กน้อยใต้แรงดัน และมันกำลังเพิ่มขึ้นกำลังเพิ่มขึ้น กำลังเพิ่มขึ้นเพราะตอนนี้เรากำลังชาร์จพลังงาน ดังนั้น สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก และตอนนี้คุณเห็นว่าแรงดันไม่มีการเพิ่มขึ้นหมายความว่าพลังงานได้ถูกชาร์จเต็มแล้ว เราจึงเรียกสิ่งนี้ว่าหม้อแปลงการชาร์จ แล้ว โอเค ตอนนี้หมายความว่าแรงดัน สามสิบหก โวลต์และไม่มีการเพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นหมายความว่าพลังงานได้ถูกชาร์จเต็มแล้ว ถ้าเราเปิดอินเวอร์เตอร์ตอนนี้ บี เอ็ม เอส จะไม่มีปัญหา และแรงดันต่ำก็ไม่มีปัญหา ฉันจะลองทำทันที คุณสามารถเห็นได้ว่ากับแบตเตอรี่ดีแรงดันที่นี่ตอนนี้ ห้าสิบสอง ทุกอย่างปกติ เราได้ตรวจสอบ บี เอ็ม เอส ของแบตเตอรี่ลิเธียม ตอนนี้มันทำงานได้ดีความจุแบตเตอรี่ดี แล้วเราสามารถตรวจสอบ บี เอ็ม เอส ได้ด้วย ข้อมูล ข้อมูล บี เอ็ม เอส สถานะคือ idle ก็สมบูรณ์ นั่นหมายความว่าเราสามารถเปิดอินเวอร์เตอร์ได้ตอนนี้ ทุกอย่างโอเค เปิดอินเวอร์เตอร์ทุกอย่างสมบูรณ์ มันสมบูรณ์ดีอินเวอร์เตอร์ทำงานแล้ว ทุกอย่างทำงานได้ดีในระบบ นี่คือเหตุผลที่เมื่อเราติดตั้งกับแบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์จะมีประกายไฟและอาจมีการลัดวงจร นี่คือการทดสอบเพื่อแสดงเหตุผลและวิธีหลีกเลี่ยงในระหว่างการติดตั้ง ฉันคิดว่าวิศวกรส่วนใหญ่ไม่สามารถสร้างระบบแบบนี้ได้ คุณไม่สามารถสร้างระบบชาร์จแบบนี้ได้ อันนี้สำหรับทดสอบเพื่อแสดง แต่นี่คุณสามารถมีได้ คุณสามารถซื้อ resistor ได้ ฉันจะโชว์อะไรประมาณนั้นให้คุณ คุณสามารถซื้อ resistor ขนาดเล็กได้ แล้วนำมันไปด้วยเมื่อคุณติดตั้ง เมื่อคุณติดตั้ง แล้วคุณสามารถเชื่อมต่อขั้วบวกขั้วบวกสายก่อนที่คุณจะเชื่อมต่อขั้วบวกกับแบตเตอรี่สำหรับแบตเตอรี่ คุณสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ เพื่อชาร์จ แบบนี้ ชาร์จใหม่ ประมาณ ยี่สิบ วินาทีหรืออะไรแบบนั้น ไม่ชัดเจนและจากนั้นตัวแปลงไฟจะถูกชาร์จ มันถูกชาร์จใหม่แล้ว หลังจากนี้ ขั้นตอนคุณเชื่อมต่อขั้วบวกทุกอย่างและคุณสามารถหลีกเลี่ยงประกายไฟได้ ฉันไม่ชอบประกายไฟ ฉันคิดว่าคุณก็คงไม่ชอบกล่องนี้ด้วย และฉันไม่ชอบการป้องกันการลัดวงจรของแบตเตอรี่ลิเธียมเรา ถ้ามีการป้องกันลัดวงจรตลอดเวลาแบตเตอรี่ลิเธียมจะไม่ดีต่อ บี เอ็ม เอส เอ็ม เอส และบางครั้งถ้าคุณมีประกายไฟใหญ่ อาจทำให้ บี เอ็ม เอส ของคุณเสียหาย มันจะทำให้คุณเสียเงินมาก ดังนั้นนี่คือวิธีแก้ไขและข้อเสนอแนะสำหรับการติดตั้งของคุณ ขอบคุณอีกครั้ง นี่คือ หากคุณสนใจในวิดีโอของเราคุณสามารถ ติดตามช่องของเราและสมัครสมาชิก และคุณสามารถบอกเราได้ คุณอยากเห็นวิดีโอการฝึกแบบไหน ครั้งหน้า เราจะเตรียมวิดีโอการฝึกมากขึ้นสำหรับคุณ ขอบคุณสวัสดี